จัดอันดับ สิบ ประเทศที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบห้า ยุโรปติดอันดับแค่ สอง ประเทศ สวัสดีครับ ออฟ GoNoGuide อ่านสด เป็นเรื่องราวที่อยากเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ อันนี้เป็นสรุปก่อนก็ในมุมของนักเดินทางนะ ของผู้อ่านนิตยสาร ซี เอ็น Travelers Condé Nast อืม Travelers ก็เนี่ยถ้าในมุมของนักเดินทางก็หมายความว่าต้องมีอะไรตื่นตาตื่นใจ ราคาดีการเดินทางโอเค เอ่อ โดยรวมคือเหมาะไปเที่ยวจบนะครับ สิบอันดับก็มีที่อ๋อเนี่ยที่นักเดินทางทั่วโลกชื่นชอบ โดยมียุโรปติดอยู่แค่สองประเทศ <laughs> แถมเป็นประเทศที่เราอะใช่เหรอครับ เอาอันดับหนึ่งเลย ที่ดีที่สุด อิตาลี สำหรับมุมของนักเดินทางนะ เอ่อ ครองใจด้วยอาหารระดับโลก วัฒนธรรมเข้มข้น ทิวทัศน์ที่หลากหลายไม่สิ้นสุด เอ่อ มีทั้งเขตร้อนเขตหนาวในประเทศเดียว อันดับสอง กาตาร์ มาแรงด้วยการพัฒนาเมืองโดฮา เมืองหลวงให้ทันสมัย พิพิธภัณฑ์ชั้นนำ กิจกรรมระดับโลก อันดับสาม ได้ไง ญี่ปุ่น การคมนาคมเปลี่ยนประสิทธิภาพ วัฒนธรรมที่ผสานความเก่าใหม่ กิจกรรมมากมาย ครับ โฆษณาเก่งด้วย อันดับสี่ ภูฏาน สวรรค์แห่งการท่องเที่ยวอันเชื่องช้า Slow Travel เอ่อ มุ่งเน้นความสุขมวลรวมของประเทศ อ๋อ คือคนเหมือนได้ยินลางๆว่าคนเข้ายากนะ แต่ว่าถ้าเข้าไปแล้วก็น่าจะดีหรือเปล่า อันดับห้า ประเทศไทย โดดเด่นด้วยอาหารรสจัดจ้าน ได้รับเลือกเป็นอันดับหนึ่งของโลกในประเทศที่อาหารดีที่สุด ครับ ไม่ต้องไปไหนแล้ว อยู่ที่นี่กินแหลก อันดับหก โมร็อกโก เอ่อ อยู่ทะเลทรายนะ เสน่ห์เย้ายวน สีกลิ่นเสียง ในเมืองมาลาเกส ผสมผสานกับการผจญภัยในทะเลทราย จริงๆด้วย คีอูด อันดับเจ็ด กรีซ นี่ไง ประเทศที่สองของยุโรป หมู่เกาะสวยงามไร้ที่ติ กรุงเอเธนเมืองหลวง สุดคูลด้านศิลปะและร้านอาหาร รอ <laughs> เคยไปมาแล้วนะ เอ่อ อันดับแปด นิวซีแลนด์ ภูมิประเทศงดงามราวเทพนิยาย มีแต่แกะ เอ่อ เหมาะกับการผจญภัยและสำรวจธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ อันดับเก้า เวียดนาม ครับ ไปอยู่มาแล้วหลายเดือน มีเสน่ห์แบบดั้งเดิมที่นักเดินทางแสวงหา พร้อมบริการเที่ยวบินใหม่ที่เข้าถึงเมืองรองได้ง่าย อันดับสิบ โอมาน ประเทศที่เปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรมและประเพณีดั้งเดิม ท่ามกลางภูเขาและทะเลทรายที่งดงาม ก็น่าสงสัยว่าเขาเอาอะไรมาเลือกนะ เพราะว่ามีประเทศทะเลทรายติดอยู่ตั้งสองประเทศ แล้วก็ประเทศภูฏานด้วย ซึ่งเราอยู่ไม่ไกลจากเรา แต่เราก็แทบไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ประเทศที่คิดว่าน่าจะโหวตให้ก็ไม่มีครับ ก็ต่อเวอร์ชันยาวครับ ก็อันนี้มาจาก Condé Nast Traveller ซี เอ็น Traveler ดอท คอม เอ่อ เดี๋ยวก่อน <laughs> มันมี ยี่สิบ อันดับนะจริงๆแล้วนะ The Best Countries in the World สองพันยี่สิบห้า Readers' Choice Award ครับ ก็คือในมุมของผู้อ่านนิตยสารนี้ก็บอกอยู่แล้วว่า Travelers ก็คือนักเดินทางไม่ใช่คนทั่วไป มันจะมีประเทศที่อยู่ในมุมดีในมุมของคนอยู่อาศัย กับประเทศที่ในมุมของคนไปเที่ยว ซึ่งไม่เหมือนกัน ก็คือประเทศที่ดีในมุมของคนไปเที่ยวก็อาจจะไม่ไม่น่าอยู่เลยก็เป็นไปได้ เออเนาะทะเลทรายก็เลยติด ใช่ ครับ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ เออ เอาเอาแค่บางประเทศนะมันตั้งยี่สิบประเทศเนี่ย ครับ อันดับยี่สิบชิลีเออมันเต็มร้อยอ่ะโหได้ตั้งเก้าสิบเอ็ดคะแนน ครับชิลีเปรียบเสมือนโลกทั้งใบที่เชื่อมต่อเป็นผืนดินยาวเอ่อเป็นประเทศที่ยาวมากใส่ สี่พันสามร้อย กิโลเมตรครับ ตั้งแต่ทางทะเลทรายที่แห้งแล้งบนยอดเขาไปถึงฟยอร์ดทางใต้ ทุ่งฟยอร์ดน้ำแข็งคือมีทั้งทะเลทรายแล้วก็เอ่อธารน้ำแข็งในประเทศเดียว <laughs> ไม่เหมือนนิวซีแลนด์มีแต่แกะไม่ใช่มีแต่เขียวชอุ่มใช่ไหมอันนี้ทั้งแห้งแล้งและธารน้ำแข็ง นะครับ แล้วก็ ศรีลังกา เก้าสิบสอง คะแนนโหชนะชิลีได้ไง ประเทศในเอเชียใต้ ที่เป็นเกาะขนาดใหญ่กว่ารัฐเวสต์เวอร์จิเนียของอเมริกานิดหน่อย มีไร่ชาบนที่สูงที่เขียวชอุ่มจนน่าตะลึง อุทยานแห่งชาติที่มีหมีสล็อธและช้างใกล้สูญพันธุ์อาศัยอยู่ เมืองเซิร์ฟที่เป็นมิตร หากหรี่ตาลงอาจทำให้คุณนึกถึงคอสตาริกาหรือนิคารากัวเมื่อหลายสิบปีก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหลายสิบปีเลยนะ แล้วไอ้สองประเทศนี้เราก็ไม่ค่อยคุ้นชินคุ้นชินอีกนะ เหมือนจะบอกทางอ้อมว่ายังไม่ค่อยพัฒนา ครับ เอ่ออันนี้เอาแบบย่อ อันดับสิบแปดโปรตุเกส โอ้โห แพ้ลุยเลยว่ะ ประเทศบนคาบสมุทรไอบีเรีย ก็คืออยู่คู่กับสเปน เอ่อ เดี๋ยวก่อน ก็คือ จุดหมายปลายทางที่เน้นประหยัด ที่แข่งกับสเปนและอิตาลีอยู่ โปรตุเกสเต็มไปด้วยความสุขที่แทบจะเกินรับไหว รับไม่ไหวเลยตกไปอยู่อันดับสิบแปด เอ่อ ลวดลายกระเบื้อง สีน้ำเงินขาวอันปราณีต เคยได้ยินไหมชิโนโปรตุกีส เพราะโปรตุเกสนี่เคยมา เอ่อ เป็นประเทศค้าขายประเทศแรกๆในยุโรปเลยนะ เนี่ยชิโนโปรตุกีสก็จีนผสมโปรตุเกสนี่ไง เออครับ ก็คือ กลิ่นหอมหวนของ ของของฝอยทอง <laughs> ไม่ใช่ เราก็เอาฝอยทองมาจากโปรตุเกสนะ เอ่อ ของพาส เทลเดนาต้าที่เพิ่งอบเสร็จใหม่ เอ่อ ครับ ก็คือรถรางสีเหลืองสดใสปราสาทเซาจอร์จบนยอดเขาลิสบอน ชื่อเดียวกับเมืองหลวง เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าหลงไหล ครับ เอ่อ แล้วก็ ขอข้าม เอสโตเนีย เออ กำลังคิดอยากจะไปอยู่ เก้าสิบสองจุดสี่ เอ้ย เก้าสิบสองจุดสอง ตั้งอยู่ริมทะเลชายฝั่งบอลติก ก็คือขวาบนของยุโรป เป็น หนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก แต่ได้คะแนน เก้าสิบสอง เมืองเก่าที่ปูด้วยหินกรวด ทอดยาวสู่ผืนป่าอันกว้างใหญ่และหมู่เกาะที่เหมือนจะถูกสร้างมาเพื่อการพักผ่อนอย่างแท้จริง มีหมู่เกาะด้วยเหรอประเทศนี้ นักเดินทางส่วนใหญ่เริ่มต้นที่ทาลิน เมืองหลวง เพื่อเดินเล่นรอบเมืองเก่าอันน่าหลงไหล ซึ่งเป็นมรดกโลกอีกด้วย ครับ ข้ามมา เอ่อ บางอัน ฝรั่งเศส <laughs> อันดับสิบสี่ เอ่อ เก้าสิบสองจุดสาม สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ปารีส ยังกับประเทศนี้มีปารีสอยู่เมืองเดียว เอ่อ ประเทศ เดี๋ยวก่อน เอาเคยติดอยู่อันดับสี่ของโลกในปีที่แล้วที่นิตยสารนี้จัดอันดับ อันนี้ร่วงมาอยู่อันดับสิบสี่ ก็ความฮือฮานี้กลายเป็นความทรงจำอันเลือนลาง ความแต่ความรักของเราที่มีต่อฝรั่งเศสยังไม่จบสิ้น อย่างน้อยก็ยังติดอยู่ในยี่สิบอันดับแรกแล้วน่า แล้วมันร่วงมาเพราะอะไร ก็คือนอกจากปารีสแล้วก็ยังมีมาเซ นิส และเมืองที่มีเสน่ห์อื่นๆ ก็ไม่ยอมบอกว่าร่วงมาเพราะอะไร เม็กซิโกครับ อันดับสิบสาม เก้าสิบสองจุดสี่ ชนะฝรั่งเศส <laughs> เอ่อ ก็คือคู่มือแนะนำบาร์เปิดใหม่สุดฮอตในอเมริกาเหนือและเม็กซิโกของเรา ได้ผลักดันความหลงใหลในการเดินทางให้ถึงขีดสุด เมสคานและเตกิล่า คือสองเครื่องดื่มยอดฮิต ครับ ใครจะไปเม็กซิโกก็ต้องขอวีซ่านะ คนไทย เออ ตกลงมันดียังไงวะ ก็คือเอาเป็นว่าเป็น เป็นคล้ายๆประเทศไทยแต่อยู่ทางใต้ของอเมริกาจบ คือไม่ได้เหมือนซะทีเดียวหรอก แต่ว่ามีส่วนคล้ายหลายอย่าง เอ่อ อันดับสิบสองสเปน เก้าสิบสามจุดห้า อะไรขนาดประท้วงไล่นักท่องเที่ยวยังจะมาติดอีก ก็คือ สมมุติว่าคุณเคยใช้เวลาในสเปนสักครั้ง โดยเฉพาะยิ่งหลังพบค่ำ คุณคงทราบข้อเท็จจริงว่าชาวชาวสเปนรู้จักวิธีปาร์ตี้ และก็มีปาร์ตี้อย่างมีสไตล์ เอ่อ ก็คือเน้นปาร์ตี้อย่างนี้เหรอ แล้วก็ มีทะทะเลที่สวยงาม ย่านเมืองเก่าที่ไม่เคยถูกมองข้าม ครับ อันดับสิบเอ็ด โครเอเชีย โอ้ อันนี้เคยไปเคยไป เอ่อ เก้าสิบสี่ คะแนน อยู่ทางขวาล่าง ของยุโรป ประเทศในบอลข่านแห่งนี้อาจจะห่างไกลจากเส้นทางท่องเที่ยวยอดนิยม แต่กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เอ่อเรือสำราญที่หลั่งไหลมาและความนิยมของซีรีส์ Game of Thrones ครับเมืองดูบลอฟนิกทางใต้สุดของประเทศ โครเอเชียกำลังเผชิญความยากลำบากจากความสำเร็จ <laughs> ครับสำสำเร็จอย่างยากลำบากนี่แหละเอ่อเมืองดูบลอฟนิกและสปริตอ่าเคยไปมาแล้วทั้งคู่เลย แต่เป็นช่วงโควิดนะ <laughs> กำลังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ล้นหลามไม่แพ้เวนิสหรืออัมสเตอร์ดัม ครับ เอ่อไม่ไม่ได้อ่านหมดนะ อันดับสิบโอมานนี่ไงทะเลทรายติดได้ไงเอ่อโอมานเป็นประเทศที่ค่อยๆเงียบหายไปอย่างเงียบๆมักถูกบดบังโดยรัศมีเพื่อนบ้านที่ฉูดฉาดกว่า จนกระทั่งไม่นานมานี้โอมานเป็นดินแดนที่ หล่อหลอมชีวิตประจำวัน เอ่อการผจญภัยยังคงอยู่ในทุกย่างก้าวมัสกัตเมืองหลวงของโอมานคือหัวใจของประเทศซึ่งนักเดินทางเคยเดินย่องไปตามอนุสรณ์สถานทางศาสนาอันงดงาม ครับ เอ่อทิวทัศน์ทะเลทรายชายฝั่งอันระยิบระยับดึงดูดนักเดินทางมากมายให้หลงไหล อืม อันดับเก้าเวียดนาม เสน่ห์แบบชนบท <laughs> อันน่าหลงไหล อ่า ครับก็เป็นว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วฉะนั้นก็เลยเวียดนามมีไอ้นี่ด้วยที่ สวนสนุกหรืออะไรที่สร้างด้วยฝีมือมนุษย์กำลังทำอยู่แล้วมีทะเลมีอะไรที่ไม่ต่างจากไทยเลยแต่ว่าโชคร้ายกว่าไทยตรงที่ว่าฤดูท่องเที่ยวสั้นกว่า ในขณะที่ปลายปีที่จะถึงนี้ไทยเป็นไฮซีซั่นแต่เวียดนามกลับเป็น หน้ามรสุมที่อันนี้ไม่ได้โชคดีเหมือนเรา ครับอันดับแปดนิวซีแลนด์ไม่ต้องอ่านนะจบ ยอบชอบไปอยู่แล้ว อันดับเจ็ดกรีซเก้าสิบห้าคะแนน ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากเป็นประวัติการณ์ทะเลอีเจียน สดอ่าใสดุจคริสตัล เอ่อเป็นประเทศที่มีเกาะมากมายแล้วกัน ก็คือเกาะครีตอันนี้เคยไปอันกว้างใหญ่ไพศาล เอ่อเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจริงๆเขามีเกาะมากเลยเป็นร้อยเกาะเลยนะแล้วก็เดินทางด้วย เรือสำราญ <laughs> ที่ได้ยากจากที่อื่นว่าจะเป็นเรือสำราญราคาถูกคือไม่ได้ไม่ได้หรูอะไรหรอกแต่ว่าเดินทางด้วยเรือไงซึ่งของเรา ก็เป็นสปีดโบ๊ทอันนี้เป็นเรือลำใหญ่ ครับก็คำๆบ้าง เอ่อเอ่อ ประเทศไทย เสน่ห์อันยั่งยืนเอาอันดับห้า เก้าสิบห้าจุดห้า ครับเสน่ห์อันยั่งยืนมาจากความหลากหลายของ ภูมิประเทศการเดินทางจากจุด A ไปจุด B นั้นไปยังไงไม่ใช่ <laughs> ง่ายกว่าการเดินทางในประเทศเพื่อนบ้านอย่างชัดเจน <laughs> อ่า เอ่อทางรถไฟเที่ยวบินในประเทศ รถบัสข้ามคืนโอ้โห เหรอ เอ่อ ลิ้มลองอาหารรสเลิศในตอนกลางคืนของเชียงใหม่ก่อนจะเข้าใจว่าทำไมผู้คนถึงให้ความสนใจบนเกาะที่สวยงามของประเทศไทย ครับแล้วก็ความนิยมเพิ่มขึ้นอีกครั้ง
อะไรบนเกาะที่สวยงาม
อ๋อผู้คนสนใจเกาะที่สวยงามของประเทศไทยเพราะซีรีส์ The White Lotus ที่ถ่ายทำบนเกาะสมุย บอกจริงว่าดูจบแล้ว ไม่เห็นได้มีอะไรเลย <laughs> น้องเออเขามาเสียของ ครับนักร้องชื่อดัง <laughs> มาเสียของเพราะว่าบทไม่สมกับ ศักดิ์ศรี <laughs> ครับอันดับสี่ ภูฏาน เก้าสิบหกจุดสอง ครับซ่อนตัวอยู่ลึกในเทือกเขาหิมาลัย เป็นสถานที่ซึ่งอารามซึ่งก็วัดไงซึ่งตั้งอยู่บนขอบหน้าผา หุบเขาส่งเสียงก้องกังวานคือชนะไทยนะ เออชีวิตประจำวันไม่ได้ถูกชี้นำโดย จี ดี พี หมายความว่าประชาชน ยากจนแต่มีความสุข คือประเทศนี้วัดด้วยความสุขมวลรวมของชาติ ครับ จี ดี พี น้อยหมายความว่ารายได้น้อยไง เอ่อภูฏานเป็นสวรรค์ของนักเดินทางที่แบบ slow travel ชาวอังกฤษจำนวนมากก็ยังไม่ค่อยได้สำรวจ เอ่อ ก็คือนิตยสารนี้เขาให้ เขาเป็นนิตยสารที่ชอบไปแจกรางวัลเอ่อให้กับประเทศต่างๆไง ครับเอ่อ เส้นทางเดินป่าทอดยาวผ่านป่าโบราณช่องเขาสูงหมู่บ้านห่างไกลขึ้นชื่อได้รับเรื่องการต้อนรับต้อนรับอย่างอบอุ่นเทศกาลต่างๆเปลี่ยนไปด้วยสีสันเต้นรำสวมหน้ากาก ครับเอาเป็นว่าเสน่ห์มันอยู่ที่คนเขาชอบแบบพวกวัฒนธรรมแล้วก็อันนี้ไม่ค่อยพัฒนาก็เลยวัฒนธรรมจัดเต็ม ถ้ามีความเจริญเมื่อไหร่วัฒนธรรมก็ย่อลง เอ่ออันดับสามญี่ปุ่นครับซึ่งเป็นไปได้ยังไง
ทำไม
นะเพราะว่าญี่ปุ่นก็จัดสถานที่ไว้ อย่างเรียบร้อยแทบจะทุกที่
อ้าวก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> ญี่ปุ่นอันดับสาม เอ่อญี่ปุ่น เผชิญความยากลำบากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเพราะว่าตอนจัดโอลิมปิกก็ดันไปตรงกับโควิดจนถูกเลื่อนออกไปอย่างมาก เอ่อ แต่ตอนนี้ญี่ปุ่นก็กลับมาพุ่งแล้ว ครับอันดับลดลงเล็กน้อย แสดงว่าก่อนหน้านี้เคยอยู่อันดับสอง การท่องเที่ยวเฟื่องฟูมากคุณจะได้พบร้านอาหารชั้นเลิศบ่อน้ำพุร้อนผ่อนคลายดอกซากุระรถไฟความเร็วสูงเส้นทางรถไฟที่งดงามที่สุดในโลก แต่ประเทศแห่งอนาคตอันน่าตื่นใจนี้ก็ยังคงมีสิ่งใหม่เสมอ คือเป็นประเทศที่รักษาสมดุลได้ดีระหว่างวัฒนธรรมและความเจริญ ครับแต่เมื่อรักษาสมดุลได้ดีของทั้งคู่ก็คือราคาก็พุ่งตามไปด้วย เอ่อเสียดายมากเลยเพราะว่าฟรีวีซ่าแค่สิบหกวันครับไม่งั้นคงได้ไปอยู่หลายเดือนแล้ว เอาเอาไปแต่แพงก็อาจจะไม่ได้ไปอยู่ดีแหละอันดับสองกาตาร์ครับ เก้าสิบหกจุดหก คะแนน ก็คือเอานักท่องเที่ยวว่ายังไม่เท่าไทยเลยนะแต่อันดับสูงกว่านะ นักท่องเที่ยวห้าล้านคนในปีสองพันยี่สิบสี่เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นผลมาจากแรงผลักดันจากฟุตบอลโลกในปีสองพันยี่สิบสองอ๋อมาแข่งที่นี่เหรอเอ่อเส้นขอบเอ่ออยู่ที่ตะวันออกกลางไง เส้นขอบฟ้าอันล้ำสมัย ตั้งตระหง่านเหนือทะเลทรายคือ ประเทศแถบเนี้ย เขาเป็นทะเลทรายแต่เขาทำเมืองทันสมัยหมดเลยนะ คือเน้นการพัฒนาความทันสมัยแทนไงไม่งั้นสงสัยจะอยู่ยากอ่ะ เอ่อถ้ามองจากแผนที่จะเห็นเห็นแต่ทะเลทราย เลยไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ได้ยังไง ครับก็คือประเทศขนาดเล็กแห่งนี้มอบรสชาติของตะวันออกกลางที่ล้ำสมัยอย่างแท้จริงให้กับนักท่องเที่ยว โดฮาเมืองหลวงเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และอิสระอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน การเปิดโรงแรมและร้านอาหารระดับโลกหลายต่อหลายครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทำให้ผู้แสวงหาแสงแดดเปลี่ยนใจจากเพื่อนบ้านมุ่งหน้าสู่การได้รับวิตามินดี <laughs> จากแสงแดดและวัฒนธรรมอันน่าหลงไหลเพื่อนบ้านหมายถึงอะไรหมายถึงดูไบหรือเปล่าไม่ติดเลยนะ แล้วก็อันดับหนึ่งอิตาลี เก้าสิบเจ็ดจุดแปด ชนะฝรั่งเศสอย่างขาดลอย ครับก็คือ เอ่อชีวิตอันแสนหวานที่อิตาลีมีให้ นอกเหนือจากสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตอย่างฟลอเรนซ์เวนิสมิลานคือ คือมันเยอะ แม้กระทั่งช่วงโควิดน่ะที่เอาไปก็เป็นช่วงโควิดพอดีอ่ะซึ่งควรจะคนน้อยเมืองอื่นเนี่ยโครเอเชียที่พูดถึงก่อนหน้าเนี่ยคนก็ล้อมแหลมมากแต่ว่าเวนิสเนี่ยคนเยอะอย่างกับหนอนทั้งที่เป็นช่วงโควิด ฉะนั้นถ้าพอไม่โควิดปุ๊บเนี่ยสงสัยจะเบียดกันตาย ครับแล้วก็ อิตาลีเนี่ยมีหมู่บ้านมากมายไม่ได้มีแค่ฟลอเรนซ์เวนิสมิลานมีหมู่บ้านมากมายและเมืองเล็กๆที่ยังไม่ได้รับการสำรวจ เช่นวิลล่าอิเจียอาของปาเลโม ซึ่งเป็นเกาะทางใต้สุดนะ เอ่อเกาะซิซิลีเอ่อปาเลโมเป็นเมืองหลวงของเกาะซิซิลี ถึงเรียกว่าเกาะแต่จริงๆก็คือปลายของรองเท้าบูท ครับก็คือ หมู่บ้านที่บอกเมื่อกี้ได้รับการบูรณะอย่างงดงาม ได้นำคนดังกลับมายังซิซิลีแล้วก็ได้ มีซีรีส์ White Lotus ที่มาถ่ายในไทยแต่ก็มาถ่ายที่อิตาลีด้วย น่าจะเป็นปีซีซั่นก่อนหรือเปล่า
เล่มสอง
ซีซั่นสองส่วนที่มาถ่ายในไทยคือถ่ายในไทยคือซีซั่นสาม ครับก็คือ มันยาวอ่ะก็เป็นว่าจุดเด่นของอิตาลีคืออาหารเลื่องชื่อระดับโลก อืมแต่ที่เราเคยไปมันเป็นส่วนเหนือก็ยังดูไม่ออกสงสัยไอ้ที่เลื่องชื่อคือส่วนใต้นะอาหารส่วนเหนือก็จะคล้ายๆกับยุโรปประเทศอื่น อาจจะมีพิซซ่ามากกว่าบ้าง แต่ไม่ค่อยรู้สึกถึงเรื่องอาหารเท่าไหร่ เอ่อ โอเคครับ อิตาลีก็ไม่ต้องบรรยายคนก็อยากจะไปอยู่แล้ว ครับก็เป็นประเทศที่มีความต่างกันอย่างสุดขั้วอยู่แล้ว ก็คือทางส่วน ข้างบนสุดเลยแล้วกัน บนสุดเลยก็อยู่ใต้เทือกเขาแอลป์อยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะอารมณ์ ยุโรปคล้ายๆออสเตรีย เอ่อสวิตเซอร์แลนด์อะไรพวกเนี้ยส่วนบนสุดเลยนะและส่วนบนแต่ว่ารองลงมานิดนึงก็คือ ทางขวาเป็นเวนิสอ่าทางซ้ายเป็นมิลานซึ่งจะ อ่าส่วนมิลานเนี่ยจะคล้ายๆยุโรปประเทศอื่น คือทั้งตึกทั้งผู้คนคล้ายแต่ว่าพอมาตรง ลงมาตรงกลางประเทศที่มีฟลอเรนซ์กับโรมปุ๊บก็อ่าก็อิตาลีจ๋าแน่นอนครับแล้วก็ทางใต้ของประเทศเนี่ยจะคล้ายตุรกีก็คือมีโบราณสถานมากมายก็เลยว่าเป็นประเทศที่หลากหลายอย่างมากแต่พอใต้สุดเลยเนี่ยเกาะซิซิลีเนี่ยกลับกลายเป็นกลับมาคล้ายยุโรปอีกรอบหนึ่ง <laughs> ครับ เป็นเกาะที่ที่ในอดีตมีแต่คนแย่งนะซิซิลี ครับโอเคก็พอสมควรแล้วครับเพื่อนๆเคยไปที่ไหนกันมาบ้างก็แชร์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับครับขอบคุณที่รับฟังนะครับถ้าติดตาม GoNoGuide ดูที่ GoNoGuide ดอท คอม ไปนะครับ